สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะครับ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ หรือเสิร์ชในทางโหราศาสตร์นั่นเอง โคจรเข้าสู่ราศีกุมนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป กินระยะเวลา ห้า เดือนนะครับ ซึ่งจะส่งผลกระทบนะครับที่ดีอย่างไรกับคนราศีเมถุนบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดและ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถจะสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์เอาไว้ให้แล้วนะครับ สามารถแอดและ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ ใน การโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วหรือเสิร์ชนั่นเองนะครับ เข้าสู่ราศีกุม ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กินระยะเวลาประมาณ ห้า เดือนนะครับ เรามาดูไทม์ไลน์นะครับ เกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีกันก่อนนะครับ ว่าจะมีการโคจรอะไรยังไงเนาะ เริ่มต้นกันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ โคจรเข้าสู่ราศีกุมเสิร์ชหมายถึงโคจรอย่างรวดเร็วนี่แหละนะครับ ถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็จะนิ่งนะครับ หรือมนนั่นเอง มนในทางโหราศาสตร์หมายถึงนิ่งนะครับ หยุดนิ่ง ซึ่งไม่ให้คุณและโทษนะครับ ตั้งแต่วันที่ ประมาณ สอง เมษายนเนี่ยจนถึง สิบห้า มิถุนายนนะครับ ซึ่งจะหยุดนิ่งเนี่ยประมาณ สิบสี่ วันนะครับ ก็จะเดินถอยหลังนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งถอยหลังตัวนี้หมายถึงเข้าเขตในราศีมังกรนะครับ ก็จะรวมระยะเวลาประมาณ ห้า เดือนนั่นเองนะครับ ตามไทม์ไลน์นี้เนาะ ทีนี้เรามา ดู ย้อนหลังกลับไปนิดนึงก่อนนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจความ ความต่างกันนะครับ เริ่มต้นกันที่ดาวพฤหัสบดีนะครับ มาจากภพเรือนปัตตนิหนึ่งภพเรือนหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับ แล้วก็มาจาก กรรมะการงานการกระทำและเวรกรรมนะครับ มาสถิตที่ภพมรณะนะครับ หมายถึง จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการสูญเสียนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาหมายถึงการจากเป็นจากตายนะครับ หมายถึงลักษณะของผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับ หมายถึง ระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะมรณะหมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ร้ายแรงก็ถึงขั้นจากไปนั่นแหละนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติ มองให้เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ เพราะว่าบางทีอ่ะ ด้วยอายุอานามอะไรแบบนี้เนาะ หรือการเจ็บไข้ได้ป่วยที่เรื้อรังเนี่ย ก็อาจจะสูญเสียตรงจุดนั้นได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรกุมด้วยนะครับ มรณะแข็งแรงมากเลย ดังนั้นเนี่ยมันมีเกณฑ์สูญเสียค่อนข้าง แน่นอนอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ามีคนมาตอบใต้คลิปแล้วนะครับว่ามีเสียญาติผู้ใหญ่คือพ่อหรือแม่สักคนนี่แหละนะครับแล้วมีถูกทุกครั้งเลยตอนนั้นก็เหมือนกันนะครับตอนที่ดาวพฤหัสบดีเสิร์ชเนี่ยก็ก็โดนมาหนึ่งคนซึ่งมาตอบแล้วตอนนี้อีกหนึ่งคนนะครับซึ่งอนาคตข้างหน้าเนี่ยยังไม่รู้นะครับซึ่งจะถอยหลังกลับมานั่นเองนะครับที่หลังจากห้าเดือนไปแล้วนะครับก็อาจจะมีอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ลองดูอีกนะครับซึ่งมันตรงทุกครั้งเลยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยนะครับหรือคู่ครองเนี่ยที่ป่วย ค่อนข้างที่จะหนักเนี่ยพยายามอยู่ใกล้ชิดมือหมอนะครับแล้วจะอาจจะมีการที่เขาเรียกว่าอยู่ต่อไปได้เพราะดาวเสาร์ยังหมายถึงการ เขาเรียกว่าได้รับผลดีอย่างถาวรได้ด้วยนะครับเป็นลักษณะนั้นเนาะซึ่งจะไม่ค่อยเกี่ยวกับคุณสักเท่าไหร่หรอกนะครับไม่ไม่เกี่ยวกับตัวเราแต่มันไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นมากกว่าเพราะปัตตนิหมายถึงคู่ แข่งขันคู่กรณีคู่ เกี่ยวกับเรื่องของศัตรูได้ด้วยแล้วก็ คู่ร้ายหมายขวัญอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็รวมถึง หุ้นส่วนคู่ครองคู่สัญญาด้วยเมื่อมาตกมรณะเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับมีเกณฑ์การเลิกราหย่าร้างนะครับหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันคือมรณะหมายถึงเสียหายหมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งกันจนใหญ่โตแต่ยังไม่ถึงกับขั้นเลิกก็มีแต่บางคนถึงกับขั้นหย่าร้างได้เลยก็มีนะครับสูงสุดคือหย่าร้างน้อยสุดก็คือมีการ การงอนการทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งอะไรแบบนี้นะครับ มันเป็นลักษณะนี้เพราะดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยมันยังขัดแย้งกันอีกนะครับมันเป็นคู่ขัดแย้งเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงคุณธรรมจริยธรรมกฎหมายประเพณีต่างๆนะครับที่ดีงาม รวมถึงเป็นลักษณะของผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ขัดแย้งกับดาวเสาร์ซึ่งมันเป็นดาวคนละขั้วกันนะครับมันเป็นดาวแห่งบาปประเคราะห์สุภเคราะห์กับบาปเคราะห์เมื่ออยู่ด้วยกันมันคือการขัดแย้งนะครับดังนั้นเนี่ยมันจึงหมายถึงว่าขัดแย้งกับผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับใน ในองค์กรใน บ้านในทุกๆที่เลยที่เป็นผู้ใหญ่มีคำว่าผู้ใหญ่เนี่ยคือขัดแย้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นมันเป็นมุมที่ไม่ค่อยดีและเบียนกับดาวมฤตยูอีกต่างหากเบียนหมายถึงการเบียดเบียนให้เกิดการ ขัดข้องการบกพร่องเพราะดาวมฤตยูแปลว่าการพลิกผันฉับพลันนะครับหรืออาเพศด้วยมันหมายถึงว่า ทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างต้อง เกิดการพลิกผันแบบ กระทันหันเกิดการแบบว่าทุกอย่างมันต้องหยุดชะงักมันไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ทุกอย่างมันดูไม่โอเคเลยแต่ณวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปสำหรับเมถุนนะครับคนเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยหรือชาวเมถุนเนี่ย โชคดีแล้วนะครับห้าเดือนอย่างน้อยหายใจหายคอได้ดีขึ้นนะครับอย่างน้อยมันก็มีอะไรขั้นกลางระหว่างกลางให้เรานั้นได้ได้เจออะไรดีๆหรือเจออะไรที่มันแบบว่าได้หายใจบ้างเนาะเออประมาณนี้ก็ ดีห้าเดือนนะครับยังไงก็พยายาม เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆนั้นไว้นะครับแล้วก็พยายามปรับทัศนคติไปพักผ่อนหย่อนใจซะให้เต็มที่นะครับคือมรณะหมายถึงความเสียหายถูกไหมเมื่อเดินหน้าเข้าสู่ ภพสุภะหมายถึงความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนติดขัดไปหมดครับมันเหมือนกับแบบ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะว่าทุกอย่างมันก็เสียหายไปหมดเนาะแต่คราวนี้คือความสำเร็จทั้งหมดเลย แล้วดาวมฤตยูไม่ทำลายแล้วนะครับมันจะไปโยกกลับไปว่าพลิกผันให้เกิดความสำเร็จได้ง่ายแต่ ไม่วายนะครับดันไปเจอดาวมฤตยูอ่าดันเจอดาวราหูดาวราหูเนี่ยอยู่ในราศีพฤษภนะครับอยู่ในภพวินาศของคุณดังนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังเรื่องของภัยเงียบภัยที่มาจากข้างหลังภัยที่ไม่ได้ทันคาดคิดคืออย่างนี้วินาศหมายถึงอะไรที่มันอยู่ข้างหลังเราแล้วดาวราหูหมายถึงความมืดความที่ไม่ชัดเจนทำอะไรถูกถูกนินทาว่าร้ายถูกหักหลังถูกทรยศอะไรแบบเนี้ยอยู่ข้างหลังเราด้วยดังนั้นเนี่ยมันหมายถึง อ่าหมิ่นเหม่กับการที่ จะสูญเสียได้ง่ายด้วยนะครับด้วยการที่ไม่รู้แจ้งไม่รู้จริงและก็ไม่ระมัดระวังด้วยนะครับทำอะไรเอาแต่อารมณ์เป็นที่ตั้งเนี่ยพังนะครับพระดาวราหูหมายถึงอารมณ์หมายถึงการลุ่มหลงที่ใช้อารมณ์แล้วเกิดปัญหาแล้วเกิดพังได้ในอนาคตมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับดาวราหูหมายถึงการเปลี่ยนแปลงภพวินาศหมายถึงการสิ้นสุดเปลี่ยนแปลงเพื่อละทิ้งนะครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องละทิ้งบางสิ่งบางอย่างละทิ้งตัวตนอย่างน้อยอะนะครับอย่าเอาอีโก้ขึ้นนำเพราะไม่งั้นเนี่ยปัญหาจะตามมาแล้วเกิดผลเสียหายได้นะครับเพราะว่ามันขัดแย้งกับดาวพฤหัสบดีหมายถึงคู่แบ่งครึ่งนะครับมันหมายถึงว่าอ่ะแบ่งดีแบ่งร้ายอย่างน้อยมันก็มรณะมันยังเข้มแข็งไงมันก็หมายความว่าผลร้ายเนี่ยยังแสดงผลอยู่นะอย่าลืมว่าดาวเสาร์อยู่สองปีครึ่งยังไงก็มีผลเสียเนี่ยมันหมายความว่ามินเมกับการที่ทำแล้ว ยากหน่อย ต้องมีประสบเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อมรณะหมายถึงความเสียหายหมายถึงอาจจะมีอุปสรรคมากหน่อยแต่ว่า มันก็ยังดีอย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภเพราะว่าอย่างน้อยมีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะมีผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่นะภพสุภะหมายถึงผู้ใหญ่ครับหมายถึงมีเกณฑ์การแต่งงานคือหลายคนเนี่ย เลิกจากคนเก่าจะได้คนใหม่เลยนะครับแล้วก็บางคนได้ได้มีเกณฑ์การแต่งงานหมายถึงว่า อ่าอยากแต่งงานกันเนี่ย อ่าเขาเรียกว่า เป็นแฟนกันเนี่ยอยากแต่งงานขอไปสู่ขอไปพูดคุยกับผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ยังไม่เห็นด้วยขัดแย้งในช่วงแรกแต่พอเดินหน้าเข้าสู่ราศีกุมวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมลองขอใหม่นะครับลองพูดจาเจรจาดีๆอีกครั้งหนึ่งแล้วอาจจะประสบความสำเร็จเพราะมันแปลว่าความสุภาสุภาพหมายถึงความสำเร็จและรวมถึงการแต่งงานด้วยนะครับการตกลงปรงใจของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะ say yes จะเป็นคนอาจะแบบให้โอกาสให้อะไรแบบนี้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เริ่มจะดีขึ้นนะครับค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนาะก็เป็นลักษณะตรงจุดนั้นก็ถือว่าโอเคสิ่งดีๆกำลังจะมาแล้วยังไงก็ พยายามปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงตรงจุดนั้นนะครับ แต่มันมันไปเบียนกระดาราหูคู่แบ่งครึ่งหมายความว่า ในภพสุภะความสำเร็จอยู่แค่ครึ่งเดียวนะครับมันมาครึ่งเดียวหมายความว่ามันยังไม่มาเต็มเพราะว่ามันอาจจะแบบแต่มันมันเสิร์ชมันก็ค่อนข้างรุนแรงอยู่นะมันหมายความว่าบางทีอ่ะอาจจะต้องมีการ พัฒนาศักยภาพหรือองค์ความรู้ต่างๆเพื่อให้เรานั้นประสบความสำเร็จในอนาคตหมายความว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสก่อน เอ่อในความครึ่งหนึ่งหมายถึงว่าให้โอกาสก่อนแล้วเราพัฒนาตัวเองพยายามแสดงศักยภาพให้เห็นแล้วผู้ใหญ่ถึงจะ say yes ในภายหลังก็ได้ในที่นี้มันหมายความว่า ในช่วงแรกอาจจะเปิดใจครับผู้ใหญ่เปิดใจรับฟังนะเปิดใจนะแต่คุณต้องพัฒนาศักยภาพเพราะดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้ เราต้องเข้าใจรูปแบบของไทม์ไลน์ของดาวพฤหัสบดีก่อนหมายถึงการเรียนรู้หรือการพัฒนาศักยภาพและทักษะความชำนาญแล้วแต่เรื่องครับว่าเราไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่ถ้าเป็นเรื่องของการแต่งงานเนี่ยก็หมายถึงว่าเราต้องแสดง พิสูจน์ตัวตนอะไรแบบเนี้ยทุกอย่างหมายถึงการพิสูจน์ตัวตนให้ผู้ใหญ่เห็นให้ผู้ใหญ่ประจักษ์และผู้ใหญ่นั้นได้รู้ว่าเราทำได้ในสิ่งสิ่งนั้นมันหมายถึงความพยายามของเรานั่นแหละครับแล้วเราถึงจะประสบความสำเร็จในอนาคตผู้ใหญ่ก็จะเห็นด้วยในอนาคตอะไรแบบนี้แต่อย่าลืมนะครับทำให้คงเส้นคงวาเพราะในไทม์ไลน์ปีนี้ดาวพฤหัสบดีจะถอยหลังกลับมาอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ราศีมังกรแต่แป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็เดินหน้าอย่างถาวรมันจะไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งมันแปลว่าอาจจะเป็นลักษณะของการประเมินผลคือหมายถึงว่ามันมีการตกลงอีกครั้งหนึ่งจะมีการขัดแย้งกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อตกลงว่าจะเอาแบบไหนกันแน่จะ say yes หรือจะอะไรแบบไหนยังไงอะไรแบบนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยมันอยู่กับความคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำของเราทั้งนั้นเลยแต่แนวโน้มเนี่ยดวงดาวส่งเสริมเราแล้วนะครับในทางสุภะแปลว่าความสำเร็จแปลว่าอนาคตแปลว่าการแต่งงานการ ประสบความสำเร็จการเดินทางไกลการไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนที่ ดีทุกอย่างหมายถึงความงอกงามอ่ะหมายถึงความเจริญน่ะดังนั้นเนี่ยคุณได้แน่นอนนะครับในปลายปีแน่นอนนะครับแต่ว่าจะได้ชิมรางนะครับห้าเดือนก่อนเพื่อให้เรานั้นหายใจได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้อย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภนะครับและไม่ต้องมาดราม่าว่าตกลงดีหรือร้ายนะครับ ในดีมีร้ายเสมอเหมือนหยินหยางอะนะครับทุกอย่างมีดีมีเสียอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าดีมากหรือดีน้อยตอนนี้โชคเข้าข้างแล้วนะครับเป็นโชคลาภของคุณแล้วหมายถึงดีมากเสียน้อยโอเคเนาะ เก็ตกับตรงจุดนี้นะครับยังไงก็ยินดีด้วยสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ